สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์วันชัย สอนศิริในรายการอาจารย์วันชัยหายข้องใจใน สาม นาทีที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหากฎหมายสามารถรับชมได้สองช่องทางครับช่องทางแรกที่ FINFIN Channel บน BUGABOO.TV ช่องทางที่สอง Podcast FINFIN Channel และวันนี้ผมจะมาตอบปัญหาเรื่องอะไรรับชมเลยครับ โดนใบสั่งจากตำรวจให้ไปชำระค่าปรับไม่จ่ายได้ไหมผลจะเป็นอย่างไรแม่ไม่ว่าคุณจะขับรถซิ่งหรือไม่รถซิ่งก็ตามถ้าคุณทำผิดกฎหมายมีสิทธิ์โดนตำรวจจับเสียค่าปรับทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่มีจ่าเฉยไว้ขู่คุณเท่านั้นนะครับ จ่าเฉยหมดสมัยแล้วเขามีกล้องมีเทคโนโลยีไว้ดักจับคุณตามที่ต่างๆนะครับไม่ว่าคุณจะขับรถฝ่าไฟแดงขับรถเร็วปาดหน้าปาดหลังหรือจอดในที่ห้ามจอดสารพัดที่ทำผิดกฎจราจรเทคโนโลยีสามารถที่จะจับคุณแล้วบอกคุณได้ว่าคุณทำผิดกฎหมายโอ้โหหลักฐานมันคาหนังคาเขาแบบนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับตำรวจเขาก็จะมีใบสั่งไปถึงคุณที่บ้านให้มาชำระค่าปรับภายในระยะเวลาที่เขากำหนดถ้าเราได้รับใบสั่งแล้วไม่สนใจใยดีปล่อยไปเฉยๆเอกเขนกนอนอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะเป็นอะไรวะแล้วจริงๆมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าผมขอแค่สามนาทีแล้วคุณจะหายข้องใจครับ ผมขอทำความเข้าใจชัดๆประเด็นแรกถ้าเราดูจากใบสั่งดูจากภาพดูจากรูปแล้วเฮ้ยเราไม่ได้ทำผิดนี่คุณต้องไปปฏิเสธกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสู้คดีว่าเราไม่ได้ทำผิดจะได้ไม่เป็นประวัติด่างพร้อยกับเราต่อไปประการที่สองดูแล้วเฮ้ยเราทำผิดจริงๆนี่แล้วก็ผิดหลายใบด้วยห้าใบเจ็ดใบแปดใบสิบใบดองไว้อย่างนี้ก็มีคำแนะนำครับหนึ่งถ้าคุณทำผิดจริงก็ต้องไปชำระค่าปรับภายในที่ใบสั่งเขากำหนดไว้แล้วถ้าคุณไม่ไปชำระก็อาจจะโดนข้อหาว่าชำระล่าช้ากว่าที่กำหนดมีโทษปรับอีกไม่เกินพันบาทนอกจากนี้คุณอาจจะถูกตัดแต้มความประพฤติเมื่อถูกตัดแต้มหลายๆ ครั้งเต็มตามที่เขากำหนดแล้วอาจจะถูกพักใบอนุญาตเก้าสิบวันถึงหนึ่งปีถ้าคุณยังทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำซากขอโทษนะครับทำความผิดกฎจราจรเป็นสันดานเขาอาจจะเพิกถอนใบอนุญาตคุณก็ได้แล้วก็มีคำถามกันมาเยอะแยะเลยว่าเอ๊ะ เราไม่ไปชำระค่าปรับ ถึงวันที่จะต้องต่อภาษีมันจะต่อได้หรือเปล่าครับก็ขอทำความเข้าใจเลยนะครับว่าถ้าถึงวันต่อภาษีแล้วแม้คุณจะยังไม่ไปชำระค่าปรับคุณก็สามารถต่อภาษีได้ครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะให้เครื่องหมายชั่วคราวแก่คุณครับเพื่อไปชำระค่าปรับภายในสามสิบวันเมื่อคุณชำระค่าปรับเสร็จคุณก็จะได้ป้ายวงกลมจากขนส่งเอาไปติดหน้ารถได้แต่ถ้าคุณไม่ไปชำระค่าปรับคุณก็ไม่ได้ป้ายวงกลมครับขืนเอารถไปวิ่งอาจจะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับก็ได้นะครับดังนั้นเมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้วแล้วรู้ตัวว่าเราทำผิดก็ควรจะปฏิบัติตามกฎหมายซะอย่าดื้อรั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเลยแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสามารถควบคุมประวัติคุณได้ตรวจสอบประวัติคุณได้อะไรที่เป็นประวัติเสียกับชีวิตไม่ควรจะมีแม้แต่การกระทำผิดกฎจราจรก็เป็นประวัติที่ไม่ดีของชีวิตครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องอะไรฝากไว้ได้ที่สองช่องทางนี้เลยนะครับและครั้งหน้าผมจะมาตอบปัญหาของใครเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ